วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สามรายเป็นชายสองหญิงหนึ่ง
好，我们各位媒体的好朋友们，大家午安。嗯，全部有新增的哈三例的确诊的个案，
ทั้งหมดเป็นทหารบนเรือรบผานสือ
哦，那都是我们这个敦睦专案哈里面的人员哈。
ปัจจุบันในไต้หวันมียอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่ร้อยยี่สิบห้าคน
那这三嗯。
การติดเชื้อหมู่ในเรือรบผานสือปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในการป้องกันโรคระบาดของไต้หวัน จากประสบการณ์การติดเชื้อในเรือรบของต่างประเทศ อาจมีการติดเชื้อสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมทหารบนเรือ เนื่องจากเรือรบแคบกว่าเรือสำราญและไม่มีห้องน้ำแยก คาดว่าทหารของเรือรบผานสือ สามร้อย กว่าคน อาจมีนับร้อยคนติดเชื้อ
军舰就跟邮轮很像哈，那决定于它在海上相处的时间。那国外的报告呢，最高到四成的军的船上人被感染都有。
หลังจากทำการสืบประวัติการเดินทางกลุ่มผู้ติดเชื้อจากเรือรบชุดแรกพบว่าผู้ติดเชื้อเดินทางไปในสถานที่สาธารณะมากกว่า เก้าสิบ แห่งใน สิบ เมือง แม้ว่าศูนย์บัญชาการควบคุมโรคได้ส่งข้อความเตือนฉุกเฉินไปยังกลุ่มเสี่ยงจำนวน สองแสนสี่หมื่น คน ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าหากชุมชนไม่ตื่นตัวในการป้องกัน อาจมีการติดเชื้อในชุมชนอีกระลอก นอกจากนี้ไต้หวันจะเปิดใช้ระบบจำหน่ายหน้ากากอนามัย สามจุดศูนย์ อย่างเป็นทางการในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน โดยเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อล่วงหน้าผ่านร้านสะดวกซื้อทั้ง สี่ แห่ง ได้แก่ เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart Hi Life และ โอ เค Mart โดยใช้บัตรประกันสุขภาพสั่งจองและชำระเงินที่ร้านสะดวกซื้อ รอบการสั่งจองปัจจุบันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน รับสินค้าตั้งแต่ สามสิบ เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม หลังจากมีการยืนยันว่าทหารของเรือรบผานสือที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการใช้บริการรถไฟไต้หวันและรถไฟความเร็วสูง ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายน ได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อขบวนรถที่เสร็จสิ้นภารกิจเดินรถประจำวัน โดยรถไฟความเร็วสูงสั่งให้ขบวนรถที่ผู้ติดเชื้อใช้บริการหยุดเดินรถชั่วคราว เพื่อทำการฆ่าเชื้อทั้งส่วนของเครื่องปรับอากาศในรถไฟ สถานีรถไฟ และเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะนั่งผู้โดยสารทั้งหมด ทั้งหมดเสร็จสิ้นในหนึ่งวันนอกเหนือจากการทำความสะอาดฆ่าเชื้อครั้งใหญ่ สี่ สถานีแล้ว ยังให้พนักงานใส่ชุดป้องกันเพื่อทำความสะอาดที่นั่งและโต๊ะในห้องผู้โดยสารทุกตู้ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ความต้องการน้ำมันดิบทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว ราคาน้ำมันนิวยอร์กลดลงอย่างรุนแรงในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ราคาซื้อขายล่วงหน้าประจำเดือนพฤษภาคมจากเดิมอยู่ที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ดิ่งลงและปิดที่ ลบ สามสิบเจ็ดจุดหกสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ร่วงลงเกือบ ห้าสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น สามร้อย หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ราคาน้ำมันดิบติดลบ นับตั้งแต่มีการซื้อขายในตลาดนิวยอร์กเมอร์แคนไทล์เอ็กซ์เชนจ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ทำให้การใช้รถยนต์ลดลง เครื่องบินก็หยุดบิน ทำให้ความต้องการน้ำมันดิบทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว การลดการผลิตของโอเปกไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ในตลาดโลกไม่ต้องการน้ำมันดิบที่จะส่งมอบ ส่งผลให้ราคาติดลบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ผู้คนต่อคิวยาวอยู่นอกร้านทองที่เยาวราช มีตำรวจรักษาความสงบเรียบร้อย พวกเขาไม่ได้ต่อแถวซื้อหน้ากาก แต่เพราะราคาทองคำที่พุ่งขึ้นสูงสุดเป็นสถิติใหม่ หลายคนจึงเอาทองมาขายแลกเงินสดเพื่อเอาชนะความยากลำบากทางเศรษฐกิจ
สถานการณ์โควิด คือตลาดปิดเราขายของไม่ได้ แล้วคือเสื้อผ้าจม เสื้อผ้าจมไหนจะลูกน้อง เราก็ทิ้งเขาไม่ได้ เราทิ้งเขาไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเอามาขายดีกว่า
ประเทศไทยมีมาตรการล็อกดาวน์ ซึ่งประกอบด้วยเคอร์ฟิวการปิดห้างสรรพสินค้าและผับบาร์ การระงับเที่ยวบิน รวมทั้งขอให้ประชาชนลดกิจกรรมทางสังคม ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าปีนี้ จี ดี พี จะลดลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลายคนที่สูญเสียรายได้ตัดสินใจขายทองคำเพื่อต่อชีวิต
ก็แสดงให้เห็นถึงภาพในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงแล้วคนก็เป็นห่วงแล้วก็อยากจะสำรองเรื่องเงินสดเก็บเอาไว้ครับ
เดือนเมษายนราคาทองคำในตลาดโลกทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ทำสถิติสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี สาเหตุหลักคือเศรษฐกิจโลกชะลอตัว นักลงทุนหันไปลงทุนทองคำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง อย่างไรก็ตามคนไทยขายทองคำให้กับร้านทองในปริมาณมาก ซึ่งส่งผลให้เกิดการขาดแคลนเงินสดในร้านทอง นายกรัฐมนตรีได้เรียกร้องให้ประชาชนขายทองคำทีละน้อย ไม่ขายทีละมากๆ รัฐบาลกำลังหารือมาตรการรับมือ